อยากมีผัว
พี่เดินสะพานนี้หันมาควับเลยนะ
เห็น เออ
ก็ได้มานั่งที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานวันนี้มีแขกรับเชิญมาด้วยเดี๋ยวน้องดิมกำลังพามา
มานี่เลยมานี่เลย
เนี่ยเห็นไหมเป็นคิวเลยอ่ะ
ว่าแล้วก็มาพอดี
มานี่เลยมานี่เลย
พอเชฟพูดว่าแขกรับเชิญมาเราก็เข้ามาพอดีเป็นคิวเชฟ
มานี่เลย
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
เอั
บ
อเชฟนี่น้องเฟิร์น
เชฟสวัสดีค่ะ
นี่เชฟแดนดี้ครับผม
สวัสดีครับ
เชฟอะไรนะคะ
เชฟแบรนดี้
เชฟแบรนดี้ฮาล
ครับผม
เย้
เป็นไงบรรยากาศ
ดีมากเลยคนชอบมากเลยพี่
เคยถ่ายรายการแบบนี้ไหม
เคยถ่ายสถานที่อะไรแบบนี้แหละเคยแต่ว่ามันไม่ได้มารู้สึกว่าพักผ่อนเหมือนอันเนี้ยมันรู้สึกว่ามาทำงานแต่อันนี้ไม่ได้รู้สึกว่ามาทำงานเลยไม่ได้รับค่าตัวหรือเปล่า
อยากทำงานไหม
มีงานให้ทำเยอะนะ
เพราะวันนี้ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่
จริงเหรอรู้สึกสบายอ่ะมันชอบมันชิลดี
อืม
ไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวเราจะจับไอดิมช่วยเราทำงาน
ได้ไม่มีปัญหา
ให้เขาทำไปเถอะเขา
มีงานให้ช่วยด้วยวันนี้
อ้าวแล้วอยู่กับเพื่อนไม่เคยมาแคมป์กับเพื่อนอย่างเงี้ย
ไม่เคยไม่มีก็
เนี่ยเพื่อนมาละ
อ๋ออ๋อเพื่อนมาแล้วนี่
ใช่เพื่อนมาแล้วแต่ว่าเห็นเขาตัวขาวๆอย่างเงี้ยตัวเหม็นมากเลยนะสกปรกมากเลยคือเคยมีเพื่อนนะแต่ว่าแบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแก๊งเพื่อนถึงไม่มาชวนกันมาอย่างเงี้ย
หรือว่าแก๊งเพื่อนๆเขาแบบชอบไปเที่ยวที่แบบมีแอร์มีอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเขา
อาจจะเป็นอย่างนั้นเราด้วยแหละ
มีโต๊ะมีถังน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยโซดาขวดละ120
อืม
โอ้เชฟรู้ราคาแม่น
อ๋อ อืมแล้วเอ้าแล้วไม่เคยอยากแบบเฮ้ยวันหนึ่งกูอยากไปนอนเต็นท์อย่างเงี้ย
อยากทำทุกอย่างแหละ
แต่ยังไม่เคยมีเวลาทำ
แต่มันไม่ได้มีจังหวะโอกาสที่จะได้ทำ
วันนี้นอกจากจะมาเที่ยวแบบนี้ครับเชฟมาทำอาหารให้ทานด้วย
เนี่ยกลางวันละเดี๋ยวเที่ยงๆเรากินมื้อกลางวันกันเขาเรียกว่า
เออ
Southern Fried Chicken ไก่ทอดในแนวแบบภาคใต้ของอเมริกาสมัยที่แบบคนดำที่เขายังเป็นที่เป็น
ใต้อะ
slave
ทาสอยู่เป็น slave อยู่ที่แบบเก็บ
อยู่ อ่า
cotton ตาม cotton field อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทำไมต้องมาแดกอะไรที่เป็นทาสลำบากขนาดนี้ทำจริงทำเพื่อ
<laughs> เออเอา
ดีๆของดีๆไม่มี
มันเป็นความรู้สึก
ตอบมาหน่อยตอบมาหน่อย
มันเป็นความรู้สึกเดี๋ยวมื้อกลางวันก่อน
เราไปดูกันหน่อยว่าทำยังไง น้ำมันรอร้อนปุ๊บไก่ทอดคลุกแป้งอันนี้คือแป้งมันก็จะเหมือนกับอะไรนะเขาเรียกสไตล์เขาเรียกอเมริกันหน่อยใช่ไหม
แต่ละคนก็มีสูตรของเขาเองอะไรอย่างงี้
ใช่ก็คือว่า มีเครื่องเทศมีสมุนไพรใส่
ใช่
อันนี้ใส่อะไรบ้างฮะกัญชาแล้วอีก
น้ำมันกัญชาดีต่อสุขภาพ
แดกแล้วยิ้ม
<laughs>
พูดตรงนะถ้าทำกับข้าวจริงๆแล้วทำกลางแดดอย่างงี้กูเป็นลมตายเลยนะ5 นาทีแรกที่การทำแล้วนะ
เอาน่ะนิดเดียวนิดเดียวอืม
เอา location สวยเป็นว่า
ใช
เอาเราแค่สวยเป็น่ว่า
เราอะ
อืม
เริ่มต้นคืออะไรคะเชฟ
เราเอาไก่ไปแช่น้ำเกลือไว้ก่อนประมาณ12ชั่วโมง
ครับ
พอน้ำเกลือมันดันเข้าไปในตัวไก่เนี่ยมันเพิ่มปริมาณน้ำในตัวไก่เพราะคราวนี้พอไก่มันชุ่มขึ้นอ่ะ
อืม
เวลามันทอดมันจะได้ไม่แห้งแล้วเราก็แช่เรียก buttermilk
อ่า
แต่ไม่ใช่เนยนมนะ
Buttermilk
อ่า
มันเป็นเรียกเฉยๆคือหัวนม
มันชื่อเขา
อ่า
หัวนม
หัวนมผง
หัวนม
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 แล้วก็เขี่ยๆอย่างนี้หน่อย
ไม่ใช่
หัวนมนี่
นั่นหัวนมแล้ว
อยากรู้มากเลยว่าเวลาทอดแบบนี้แล้วไก่มันจะออกมาเป็นแบบสไตล์แบบไหน
มันเหมือน KFC
ใช่ไหมมันจะเหมือน KFC ป่ะ
ใช่ใช่แป้งมันจะกรอบๆระหว่างไก่ทอดเดี๋ยวเราทำเครื่องเคียงด้วย
อืม
โดยการ
อ่า
side dish side dish
มีอะไรใส่ดิ
วันนี้มี mac and cheese มักโรนีชีสแล้วก็
นี่ไงดิ
collard green ใช่ collard green เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะในการกินไก่ทอด
อ๋อ
โหนี่
เวลากินไก่ทอด
สไตล์นี้
เขา
นอกจากพวกวัฟเฟิลพวกอะไรก็ต้องกินพวกนี้ต่อ
วันนี้ถูกใจมากเลยอยากมีผัว
ที่เดินสะพานนี้หันมาควับเลยนะ
ไม่กิน เออ
นี่
โอ้โห
อันนี้น้ำมันท่วมแบบนี้เขาเรียกว่า deep fry ฮะ
ดีฟรายครับ
อันนี้ deep fry แล้ว
เป็นน้อง น้ำมัน
eat fry เป็นไงฮะ eat fry
แทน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 ปะปะเย่ปะปะเย่
แทน แทน แทนแทนแทน
ว่าพี่เป๊กเทปที่แล้วยังมีสาระมากกว่า
แล้วข้าวก็ยังไม่ได้กินกูก็เพิ่งตื่นจากรถตู้
เออ แล้วก็มาโดนน็อกแดดดิ
ปุกกูมาปะปะเย่ปุกกูมาปะปะเย่ปุกกูมาปะปะเย่
ไป
เจ๊
เออ
โดนปะ
ไม่โดน
เราจะร้อนทำไม
ยังไม่มีผัวเลย ยายขายก็ทอดแถวบ้านยังไม่ทันน้ำมันกระเด็นเลย
โดนมันด่าอีก
มึงเป็นเชฟภาษาอะไรเนี่ย
โดนมันด่าอีก
ไก่มันยังไม่ตาย
อ๋อไก่ยังไม่ตาย
โอ้ย
แต่มันหอมมากเลยว่ะ
แล้วมันชิ้นใหญ่ด้วยมันเป็นไก่แบบไก่ชิ้น
ใช่
สะใจสะใจสะใจ
ใหญ่อ่ะ คือคิดดูดิแบบเวลาเสร็จแล้ว
สะใจ
เงี้ย
เต็ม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 อันนี้ก็หิวแล้วแหละ
หิวดีไม่กินข้าวเลย
ลุยเลยครับน้องลุยเลยครับ
จริงเหรอคะกินได้เลยเหรอ
กินได้เลย
ลุยเลยครับ
ต้องนี้ด้วยนะโกลเด้นเบิร์นหน่อยนะ
แล้ว
กอร์เดนเบิร์นนิดๆ
แต่การนี้เอามันร้อนกว่าใช่ไหม ได้ไหมฮะ
ร้อน
ค่อยมาเรียกก่อน
ไก่ทอดมันกินกับอะไรบ้างอ่ะมันมีอะไรบ้างเนี่ยในนี้วันนี้
คือปกติแล้วอ่ะเขากินกับ hot sauce หรือไม่ก็ ketchup
อืม
หรือว่าอันนี้เขาเรียกว่าคนไทยเรียกว่าซอสไก่งวงมันจะออกแบบเปรี้ยวๆมีน้ำส้มสายชูนิดๆแต่ว่ามีกลิ่นหอมๆ
บาซาบิก
อืม
บางคนด้วยความที่สมัยนั้นอ่ะเขาติดหวานนิดนึง
พี่มันไง
เป็นไงครับ
อร่อยครับเยี่ยมยอดเลยไอ้ตรงแป้งกรอบๆเนี่ยเยี่ยม
ไอ้ตรงข้างในอ่ะ
ข้างในก็ยังไม่ถึง
กลับไปเลย
มันร้อน
ไม่ดูว่าสุกหรือเปล่า
มันต้องกัดเลย
กลับไปเลยนะ
มันต้องกัดเลย ถ้าไม่ได้เชฟอะเชฟเขาไม่ดูแลขนาดนี้หรอกเชฟมีเมียยัง
มีเมียยังมีโอ้โหมึงพูดต่อหน้าเมียคนอย่างนี้กูแล้วบอกว่ามีครับ
เชฟมีเมียยัง
มีครับมีครับมีครับ
ไหนคนไหนเมียคนไหนเมีย
ถามดูคนนั้น
นั่นนั่นนั่น
พี่ใหม่เหรอ
นั่น
พี่ใหม่หนูเป็นเมียน้อยได้เปล่า เชฟดูแลหนูดีอ่ะ
ทำอาหารก็อร่อยอีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสองคนถามกูก่อนไหม
เดี๋ยวกูคนเดียว แล้วตกลงกันไปด้วยได้ค่ะได้ค่ะเมียเชฟก็ดีนะใจกว้างเนอะได้ค่ะได้ค่ะ
อะไร จ้า
เออว่ะ
แล้วไอ้ซอสนี่คือซอสอะไรอ่ะ
อันนี้ ranch จะเป็นมายองเนสแล้วก็พวกกระเทียมพวกอะไรพวกเนี้ย
กินกับไก่ปะ
กินไก่เราชอบมาก
มา
เหมือน Thousand Island เลย
ลองดู
เหมือนคล้ายๆกันเหมือนซีซ่าสลัดแต่
ใช่ไหม
ranch เราทำเองไม่ได้มาจากขวด
อ๋อทำเองอีก
ทำเองทำเอง
แฮมแก้เลี่ยนก็เลี่ยน
มันจะมีความตัดซอสพริกนิดๆโดนมากอร่อยว่ะแม่กลับบ้านเลยอ่ะ
เป็นไง
มากผมชอบ
งั้นก็อยู่แล้วกันนะเดี๋ยวเรากลับ
ทิ้งอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยแต่มัน work เลยอ่ะมัน work เลยพี่ดิม
แล้วก็พอมันเป็นครีมมันเป็นชีสใช่ป่ะมันเลยมีผักอันเนี้ยมาตัด
เอาลอง
เฮ้ยอร่อยจริงนะไม่ได้โกหกเลยอ่ะ
ดีสรุปมึงเชื่อหรือยังว่าเขาเป็นเชฟ
เชื่อแล้วเชื่อแล้วไม่รู้ว่าเมื่อกี้นี้เขาให้ใครทำเปล่า
ลบภาพไก่หล่นจากหัว
ปุกกุมาปะปะเยปุกกุมาปะปะเยปุกกุมาปะปะเย
ไป
แต่ว่าไม่ได้เป็นมื้อเดียวนี่ที่เฟิร์นจะได้กินอะไรดีๆแบบนี้
เดี๋ยวเสร็จแล้ว เฮ้ยไม่มีมื้อเย็นอีกมื้อเย็นเราก็เตรียมมาทีเด็ดเหมือนกัน
ขอเมนูนี้ชื่อเต็มอีกทีหนึ่งชื่อว่าอะไรนะฮะ
Southern Fried Chicken
อ๋อก็คือ
ส่วนมากเขาจะกินกันวันอาทิตย์
อ๋อ
พอเข้าโบสถ์เสร็จเนี่ย ครอบครัวเขาจะมาเจอกัน
อืม เนี่ยมันจะไม่ได้ผัวตรงนี้แหละ
กูว่าอีกนิดลากไปแดกในน้ำ
ไม่ใช่ตัวเหี้ย พูดได้พูดได้ตัวเหี้ยพูดได้แต่ถ้าไอ้เหี้ยไม่ได้
ได้ได้
ไม่ได้ตรงนี้ทั่วไปไอ้ไม่ได้
ไม่ได้ทั่วไป
ไอ้เหี้ยห้ามพูด
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้
แดกเหี้ยอะไรในไอ้เหี้ยไม่ได้แต่ว่าถ้าตัวเหี้ยพูดได้
ถ้าเมื่อกี้มันตัดมามันก็แบบปิ๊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 บแบบไม่รู้เรื่องว่าคุย
อร่อยมากอร่อยมาก
อะไรกัน
นี่ครับบอกแล้วว่าหลังจากที่ทานข้าวอิ่มอร่อยเรียบร้อยเขาเรียกว่า snack ตอนบ่าย snack หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นี่มาถึงที่กลางเขาเรียกว่ากลางเขื่อนแก่งกระจานแล้วก็มาสัมภาษณ์สักหน่อยแล้วกันว่าวันนี้เชฟไม่อยู่เชฟเตรียมอาหารให้อยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่
โอ้
มีผลงานมีอะไรบ้าง
เฮ้ยเพิ่นฝากช่อง Channel YouTube ได้ปะ
ได้สิครับ
ชื่อช่องพัดกรนะคะก็เร็วๆนี้เราจะมีรายการเป็นรายการเกี่ยวกับทำอาหารเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนคุณเลย
อืม อืม
ไม่ต้องห่วงว่าเราจะแบบรายการเดียวกันหรือเปล่าก็ผลงานทั่วไปค่ะมีพิธีกรรายการ
ครับ ครับ มีอะไรให้ติดตามไหม
มีรายการกับคุณด้วย
อ่า
ช่องอะไรไม่รู้จะไม่ได้ละช่างมันเถอะ <laughs>
ค่อยว่ากันใกล้ๆกันเดี๋ยวมาบอกที
เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนะ
ระหว่างที่ทั้งคู่ไปล่องเรือได้ข่าวว่าทั้งสองคนชอบกินเนื้อสเต็กมากวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์เราจะทำสเต็กดินเนอร์ให้ครับแบบคลาสสิกเลยนะมันเผาหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็เนื้อแค่นี้เอง ต้มให้มันสุกไปนิดนึงก่อนแล้วค่อยแบบค่อยเผาเอากลิ่นนิดนึงทิ้งไว้ประมาณสักแบบครึ่งชั่วโมงทุกครั้งที่เราทอดสเต็กอ่ะจริงๆเราอยากได้ให้แนะนำนะเอาเนื้อเขาออกมาสักประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนทอดหรือจะย่างหรือจะอะไรก็ได้เพื่อให้เนื้อทั้งก้อนอ่ะอุณหภูมิอ่ะเท่ากันกับอุณหภูมิข้างนอกมันจะได้สุกแบบสุกเท่ากันเกลือใส่ก่อนไว้สัก5นาทีก่อนที่เราจะทอดนะครับตัวเกลือเนี่ยมันจะดึงมอยส์เจอร์ออกมานิดนึงผิวนอกมันจะได้กรอบแล้วเดี๋ยวก่อนทอดเราค่อยลงพริกไทย มันเดี๋ยวเราเผาสักแป๊บหนึ่งข้างละประมาณ5นาทีปกติแล้วถ้าเกิดแบบตั้งแคมป์ปกติที่ทูเทปที่เราถ่ายมาใช่ปะเรานั่งพื้นๆมีพาเลตมีอะไรเดี๋ยวนี้เราจัดแบบดินเนอร์สุดหรูใต้แสงเทียนที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครับ จริงๆแล้วปกติที่เราแคมป์กันแต่ละที่ใช่ปะเราจะจุดไฟจุดอะไรอย่างเงี้ยที่บนพื้นพอดีเนี่ยเป็นที่ของอุทยานแห่งชาติแล้วก็ เขาห้ามจุดไฟหรือว่าก่อไฟอะไรเลยที่แบบบนพื้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยใช้เตานี้แทนซึ่งจริงแล้วเตาเนี้ยหาง่ายมากทุกที่มีขายติดรถไว้สักอันนึงเวลาออกข้างนอกทอดได้แต่วิธีการทอดเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเดี๋ยวทำให้ดู คราวนี้ มันเราพักไว้ก่อนอย่างที่บอกตั้งแต่หลายเทปแล้วใช่ปะว่ากระทะยิ่งหนายิ่งดีรอให้แบบมันร้อนร้อนจัดจริงๆอ่ะแล้วค่อยเอาสเต็กลงหรือว่าเนื้อหรือว่าไก่อะไรทุกอย่างอ่ะต้องรอให้กระทะมันร้อนจริงเพราะว่ามันจะได้เก็บความจุยซี่ข้างในของมันไว้เดี๋ยวเราลองดูคราวนี้เกลือ5ทีละมาพริกไทย พริกไทยโรยให้เยอะเลยนะไม่ต้องกลัวมันไม่เผ็ดหรอกเพราะว่าพอมันโดนความร้อนมันโดนน้ำมันโดนอะไรไปแล้วอะมันจะจางลงแต่ว่าสิ่งที่เหลือเนี่ยก็คือมันกรอบแล้วมันจะติดเนื้อเพราะฉะนั้นเนื้อมันจะกรอบมากไม่ต้องกลัวไฟมันลุกนะคือกระทะมันร้อนอยู่แล้วอะเนี่ยคือดีมากๆเสียงที่เราต้องการนะครับคอยฟัง ทางที่ดีที่สุดอย่าไปยุ่งกับมันพอวางเสร็จแล้วเนี่ยปล่อยเขาไว้เลยได้ประมาณ3 นาทีคืออย่าไปแตะอย่าไปยุ่งอะไรเลยคืออย่าไปกลัวไหม้น้ำมันมันเยอะอย่างเงี้ยเนื้อมันหนาขนาดเนี้ยไม่ต้องกลัวไหม้แน่นอนระหว่างนั้นเราก็เตรียมเครื่องเคียงนะครับเครื่องเคียงวันนี้เป็นมันฝรั่งกับหน่อไม้ฝรั่งมันฝรั่งแม่งออกมาแบบสวยเหมือนย่างเลย3 นาทีผ่านไปเราจะพลิกให้ดู ความกรอบ พอคราวนี้มันมีความกรอบมันมีความเค็มมันมีความพริกไทยแล้วใช่ป่ะเราสามารถเพิ่มรสชาติอื่นได้เลยจะเป็นกระเทียมก็ได้เป็นสมุนไพรอะไรก็ได้แต่วันนี้แค่เนยความหอมของเนยมันจะเข้าไปอยู่ในเนื้อ แต่ถ้าเกิดเราวางเนี้ยเนยมันเข้าไปถึงข้างบนใช่ป่ะพลิกง่ายๆเลยเอนกระทะนิดนึงไม่ต้องเยอะนะ สะบัด เนื้อทุกอย่างมันต้องมีการพักเพื่อให้รสชาติให้เลือดให้ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในนั้นระหว่างเรารอเนื้อพักเราก็ทำไซส์อื่นต่อไปเหมือนเดิมน้ำมันแต่เนี้ยไม่ต้องรอน้ำมันให้มันร้อนมากแค่แบบกระทะกลางแบบความร้อนกลางๆโอเคแต่เราใช้น้ำมันน้อยกว่าเนื้อนะสิ่งที่เราอยากได้กับมันอ่ะเราอยากได้แค่แบบให้มันมีความกรอบเหลืออยู่ไว้นิดนึงเพราะฉะนั้นไม่ต้องทอดอะไรมากเหมือนเดิมไม่ต้องจับอะไรมาก ทุกอย่างที่เราทำอ่ะ ลงกระทะไปอ่ะอย่างแรกคือเราอยากให้มันสีมันสวยเพราะฉะนั้นอย่าไปคนเขามากอย่าไปเขย่าอะไรมากเกลือนิดนึง พริกไทย แล้วพอจบตอนท้ายอ่ะเพิ่มความเปรี้ยวก็คือวันนี้เราใช้น้ำส้มบัลซามิกนะครับเราไม่เทตรงๆในหน่อไม้นะเทเหยาะที่กระทะเอา นะ พอคราวนี้ มันได้กลิ่นไหม้จากกระทะ แล้วค่อยเข้าไปเคลือบในตัวมันหน่อไม้ฝรั่งเสร็จละ
เอาวันนี้ดีกว่าว่าบรรยากาศที่มาวันนี้เนี่ยโอ้โหดีอะเอาจริงเราอะล่องเรือด้วยกันหลายหนแล้วนะพี่ดิมแต่พันว่านี้แม่งสวยหรือว่าพันเมาวะ
ใช่ เออ เมาขึ้นนี่เหรอ
เมาเบียร์เนี่ย เฮ้ยมันว่ามันไม่ร้อนอะบรรยากาศมันไม่ร้อนแล้วมันก็ไม่ได้มี
มันดีมันดี คือวันนี้โชคดีที่ Camper Dude หลายเทปแล้วครับทุกเทปแล้วหลบฝนหลบแดดมาได้หลายเทปแล้ว
อันนี้ก็เหมือนจะตอนแรกเหมือนจะฝนนะแต่ก็ไม่มีนะปลอดโปร่งนะแต่ก็ไม่แน่คืนนี้นะก็ชิวๆๆเดี๋ยววันนี้ก็อยู่กันไปยาวๆเนาะแต่เดี๋ยวลุ้นมาตอนเย็นนะจะได้กินอะไร
อืม ครับผมก็เนี่ย ใช่เดี๋ยว ตอนเย็นเนี่ยเชฟบอกเชฟเซอร์ไพรส์ครับแล้วก็เขาเรียกว่าแอบมาถามมาแล้วว่าแพ้อะไรไม่แพ้อะไรมั้งน้องเฟิร์นกินง่ายมากไม่แพ้อะไรเลย
ไม่แพ้เลยกินได้หมด
อย่างที่บอกรายการ Camper Dude นะครับคุณจะมากับแฟนจะมากับเพื่อนจะมากับใครก็ได้แต่การ camping แบบนี้วิวแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วโรงแรม5ดาวให้คุณไม่ได้หรอกครับ
ถูก
ไปเข้าฝั่งกันดีกว่านะครับ
ไป
โอเค ผมบอกแล้วไงครับว่ามื้อนี้พิเศษครับท่านผู้ชม
เฮ้ยดินเนอร์เลยเหรอ
ใช่ครับ
แต่มันคือการดินเนอร์บรรยากาศมันดีจ้ะ
ใช่ครับเพราะว่าเขาบอกว่าเชฟมีเมนูพิเศษ
ใช่หรอ
เพราะฉะนั้นต้องแต่งตัวให้เข้ากับเมนูพิเศษนี้ครับ
ก็เขินๆหน่อยแต่ว่าก็ได้อยู่
ได้อยู่แก่งกระจานนะครับ
กูบอกให้มึงเอาชุดมาไม่ได้ทำไมมานั่งอย่างนี้
ก็นี่ไงเอาชุดมาแล้วนี่ไง
ก็ใช่ชุดเนี้ยชุดนี้ไว้ทำอย่างอื่นนี่ลุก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 
เอ้ยชุดหล่อนะเนี่ย
ไม่จะ
ไม่
ให้ทำอะไร
เออน่ะถอดชุดก่อนถอดชุดก่อน
อ๋อถอดเสื้อนอกออก
ตามเข้ามาตามมานะตามมานี่ตามมานี่
อ้าวข้างล่างอย่างนี้เหรอ
นี่ดีครับ
เดี๋ยวมึงเป็นนักข่าวเหรอ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อเป็นเด็กเสิร์ฟ
เป็นเด็กเสิร์ฟ
สักครู่ครับ สักครู่นะครับมาดามครับสักครู่ครับ
เฮ้ย เร็วๆเฮ้ยดีมึงอะ อ้าวมาแล้วเหรอ อะไรอะ
คุณผู้หญิงครับ
ครับผม
side dish ครับคุณผู้หญิง
side dish ก็คือ
ก็คือว่าเหมือนกับ side คอนะ
ใส่คอบ้าเลยตอนนี้
หน่อไม้ฝรั่งครับกับ
กับ
มันต้มเขาเรียกมันต้มใช่ไหมเชฟ
อันนี้ appetizer ป่ะคะ
เป็น side dish ครับผม
วางตรงนี้สิ
อ๋อ side dish
อ๋อต้องวาง
ขอโทษแทนบุคลากรทีนะครับ
อ๋อ
ครับ
คือ
อย่าจ้างคนโง่มาทำงานเอง
สอนหลายอย่างแล้วสมองไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
คุณผู้หญิงครับผม
อะไรคะน่ะ
เนื้อสเต็กครับผม
โอ้ยสเต็กขอบคุณมากค่ะ
แบบ medium rare นะครับ
ค่ะ
ครับผม enjoy ครับคุณผู้หญิง
ผิดข้างหมุนจาน
เอ้ยขอบคุณ
ต่างกันยังไง
ไม่มันเป็นความสวยค่ะ
ใช่ครับคือพูดง่ายว่าถ้าไม่รู้อย่าไปเสือกเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำตามที่เขาพูดดีกว่า
อันนี้ว่างป่ะคะ
ว่างครับ
ซื้อ3 drink ได้ไหมคะ
จะได้ถามดิบอกเหมือนคุณบาร์โฮสอีก
นั่งแล้วแนะนำ
มา
ไม่เหมือนเดิมกูนั่งกินกับน้องเขา
อ๋อ อ๋อครับผม
ไปเอาข้าวมาด้วย
เฮ้ยใส่สูทเอาสูทมาใส่พี่เขาดิ
ได้ครับ
สุด
โอ้แต่ไม่ได้แล้วนะไม่ได้ไม่ได้สูทตัวเล็ก
มาสเต็กครับ
พูดตรงนะ
นั่น
เรา match กับอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ
กูเหมาะกับการไหวว่ะ
เหมาะนี่กินได้ยังคะเนี่ย
กินได้เลย
ค่ะเป็นสเต็กเนื้อเนาะ
เป็นสเต็กเนื้อ
เป็นชอบกินเนื้อมากค่ะ
น่ะเห็นไหมเรารู้มา
เวลากินสเต็กก็คือเนี่ยก็จะหั่นเป็นคำๆใช่ไหมปกติแล้วที่คนกินอ่ะ
คุณไม่น่าไปเบรกเขาคุณผู้ชายไม่น่าเบรกคุณผู้หญิง
อะไรคะวิธีการกินมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
วิธีการกินเป็น
อ๋อ
อันนี้เป็นกินแบบยุโรป
อย่างนี้
ยุโรป
เขาจะกินอย่างนี้คือเขาจะเอาชิ้นเล็กกับกินไว้สุดท้าย
ใช่ใช่
ผมว่าวิธีกินนี่เหมือนมนุษย์ถ้ำ ครับผมว่านะครับ
เอาจริงอร่อยมากนุ่มมากนุ่มมาก
แน่นอน นี่อาจจะคิดว่าเป็นเนื้อแบบเนื้อต่างชาติเนื้ออะไรบอกเลยเกษตรกรไทย
เนื้อไทย
เนื้อไทย
โคขุนเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่โคขุนด้วย
ไม่ใช่
แต่นิ่มมาก
อันนี้มาจากสหกรณ์หนองสูง เขาตั้งใจทำผลิตเนื้อเข้ามามาก
จังหวัดอะไร
หนองสูงอ่ะภาคอีสานอ่ะ คนอีสานไม่ใช่เหรอ
คนอีสานบอ
คนอีสานครับแต่ว่าน้องสูงผมไม่รู้จักครับ
คนที่ไหนบอ
หนองสูงเทียกูก็ Google แล้วคราวนี้
น่าจะยากนะสุรินทร์หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวขอ Google ก่อนนะมีบางคนเขาบอกว่ามันไม่ค่อยใช้ Google กูใช้ประจำ
เอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหมครับใช่พลเอกประยุทธ์
เน่เน่เน่พวกมึงมานั่งมานั่งมานั่งเอาไว้ดีเอาไว้ดี
ไม่ใช่
น้ำเบียร์น้ำแดงน้ำดา
อันเนี้ยเขาจะไม่เอามึงตรงนี้แหละเปิดกูเอามึงมาขายตรงนี้สวยๆแต่งตัวสวยๆมึงเสกมาเลยใส่ชุดราตรีมึงเองเนี่ย
ผู้ชายอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องนะเฟิร์น
อย่าตัดออกนะกูขอร้อง
แล้วขอดึงเสียงขึ้นด้วย อันนี้ขอชิมหน่อยไม่ไหวแล้วขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
อ่ะ มานะ มาต่อ
แล้ววันนี้พอเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามีเครื่องดื่มแบบนี้แล้วเรามีบรรยากาศมีอาหารแบบนี้แล้ว
แพเทคมีไหมแพเทค
ผมแต่งตัวแบบแพทริกมึงไม่อยากไปแบบ
บรรยากาศต้องมีแพเทคแล้วบรรยากาศข้างหลังเนี่ยต้องมีแพเทคแล้ว
ถ้าเต้นแพเทคเต้นไง ขอพี่เป๊กกลับมาได้ ตอนแรกคุยกันว่าเทปนี้ใบเฟิร์นมานะเป็นผู้หญิงนะเราแขกรับเชิญผู้หญิงไม่ค่อยมีนะ
เขาเรียกว่า
นี่คนแรก
วันนี้อุตส่าห์ทำดีๆเพื่อว่าคนอื่นที่มาดูเนี่ยผู้หญิงคนอื่นที่เป็นดารา
จะได้อยากมา
จะอยากมาดูพอเห็นวันนี้แล้ว
ทางลุงนี้กูเสิร์ฟลาบตั้งแต่แรกแล้วครับ
แต่ก็ขอบคุณมากวันนี้คือเหนือสิ่งอื่นใดอาหารอร่อยมากบรรยากาศดีมากแล้วก็มากับแบบโอ้โหเนี่ยพี่ที่รักทั้งสองคนพี่คนนี้อาจจะยังไม่รักเพราะเพิ่งเจอแต่พี่คนนี้คือ
ครับผม
love อยู่
ขอบพระคุณครับการเที่ยวมา The Camper Dude เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีรถบ้านก็ได้หรือว่าอยากจะมีรถบ้านก็ได้แต่ว่าการทำแบบนี้ก็เขาเรียกว่ามีความสุขไปอีกแบบหนึ่งขอแค่คุณมาแคมป์มาใช้ชีวิตกับเพื่อนสนิทคุณเพื่อนซี้คุณกับ dude คุณรับรองว่าสนุกแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณใบเฟิร์นครับ
ขอบคุณครับพี่ดีมขอบคุณค่ะเชฟขอบคุณมากที่ทำอาหารอร่อยๆให้ทานนะคะ
กดไลค์กดแชร์ The Camper Dude นะครับทาง Channel Good Day ครับ The Camper Dude แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับเราจะพาไปที่ไหนเดี๋ยวรู้กันครับ